เปิดแอร์ 25 องศา เปิดวิทยุ ตัวนี้จะเป็น diff lock นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นล็อกตรงนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัทเช่นเคยนะคะ ที่ช่องนัทฟอร์ดเพชรเกษม77 ค่ะ แน่นอนว่าคลิปนี้นะคะนัทจะพามาใช้งานนะคะ หน้าจอ Sync 4A สำหรับรุ่นนะคะ รุ่น Next-gen Ranger Wildtrak ตัว Bi-Turbo ตัว 4x4 คันนี้ค่ะ
ค่ะแน่นอนเลยอย่างที่นัทได้แจ้งไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ว่าวันนี้นัทจะพามาชมนะคะ โหมดการใช้งานของหน้าจอ Sync 4A คันนี้นะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วเป็น Sync 4A ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นั่นเองนะคะ และคันนี้นะคะ เป็น Sync 4 ที่ตั้งอยู่ในรถรุ่น Next Gen Ranger Wildtrak 4x4 นั่นเองค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เราจะมาดูว่าโหมดการใช้งานที่เราใช้กันประจำและบ่อยๆนั่นนะคือโหมดอะไรบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เรามาอยู่ที่ตัวนี้ก่อนเลย เราไปที่ตัวรูปรถด้านบนนะคะ เรากดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีฟีเจอร์ใหญ่ๆนะคะ อยู่2ฟีเจอร์นะคะ ก็คือการควบคุมและการตั้งค่า แล้วมันก็จะมีฟีเจอร์ย่อยนะคะ ก็คือ4ฟีเจอร์นี้ที่มาตรงตัวควบคุมนะคะ ก็จะมีตัวกล้อง มีช่วยคนขับ แล้วก็มีสถานะออฟโรด แล้วก็โหมดล็อกระบบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนะจะพามาชมตั้งแต่ตัวนี้เลยนะ ตัวแรกก็คือจะเป็นโหมดกล้องนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องที่เราสามารถเห็นได้ถึง 360 องศานะคะ มีทั้งกล้องหน้าและกล้องรอบคันค่ะ แล้วฟีเจอร์ที่2นะคะ ก็คือเป็นโหมดช่วยคนขับนั่นเองสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นมันจะขึ้นให้เรานะคะ ว่าเป็นออโต้โฮนะคะสำหรับตัวนี้เราก็จะสามารถเปิดตรงนี้ได้ว่าเราจะเปิดใช้หรือไม่ใช้นะคะ แล้วถ้าเราเปิดใช้เป็นระบบออโต้มาทีนี้อ้าวอันนี้มันเปิดไม่ได้เห็นไหมคะว่าทำไมมันถึงเปิดไม่ได้ มันก็จะมาเตือนหน้าจอให้เราเห็นในตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าเตือนคาดเข็มขัด อันนี้เราต้องคาดเข็มขัด พอเราคาดเข็มขัดเรียบร้อยแล้วตรงนี้มันก็สามารถที่จะมีการตั้งค่าได้นะคะ มันก็จะตั้งสามารถตัวนี้อ่ะมันก็จะเป็นออโต้โฮให้เรา และก็ช่วยในการขับขี่ของลูกค้านะคะ และต่อมาเลยก็จะเป็นสถานะของออฟโรดนั่นเอง สถานะออฟโรดเราก็กดเข้าไปนะคะสำหรับตัวนี้สถานะออฟโรดจะขึ้นให้เป็นหน้าจอนะคะ แล้วก็จะมีเลนตรงนี้จะเป็นเหมือนเลนล้อเรานะคะ มันจะไปหักตามพวงมาลัยเราแบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะที่ขึ้นให้กับเรานะคะ และต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะช่วยเวลาที่เราลงทางลาดชัน ระบบลงทางลาดชันนั่นเองสำหรับตัวนี้ที่ช่วยให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ลูกค้าที่ต้องการล็อก ตัวนี้จะเป็น diff lock นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นล็อกตรงนี้เขาก็จะขึ้นให้นะคะ ถ้าเราใช้งานเวลาเราวิ่งทางออฟโรดหรือเป็นทางแบบเขาเยอะๆ หรือว่าเป็นหลุมเป็นบ่อตัวนี้ใช้ได้ดีมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะพามาดูในเรื่องของการตั้งค่านะคะ เราก็กดเข้าไปเลยในการตั้งค่านะคะ มันก็จะมีปรับเสียงตัวนี้นะ ปรับเสียงสามารถปรับเสียงได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงแหลมเสียงกลางเสียงเบสนะคะ เราสามารถเลื่อนได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่พอใจ เราก็กดรีเซ็ตทั้งหมดค่ามันก็จะกลับมาที่ค่าโรงงานเหมือนเดิมนะคะ และสำหรับเสียงเราอยากให้ออกเสียงลำโพงไหนที่แบบเยอะมากๆ เราสามารถปรับได้ด้วยสำหรับตัวนี้นะคะ แบบโคตรโคตรแจ๋วแบบบอกเลยว่าโคตรแจ๋วมากๆ แล้วก็มาต่อมาแล้วก็จะเป็นตัววิทยุนะคะ ตัวนี้เราก็ตั้งได้เลยนะคะ อยากฟังอะไรอยากได้สถานีแบบตรงไหนประกาศข่าววิทยุหรือ FM อะไรก็สามารถตั้งตรงนี้ได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเมนูโทรศัพท์นั่นเอง ตัวนี้ถ้าเราเชื่อมต่อกับตัวมือถือเรานะคะ เชื่อมต่อกับตัวหน้าจอ Sync อยู่ก็จะมีเบอร์หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็สามารถเชื่อมต่อดูรายการโทรศัพท์ได้จากในนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นระบบช่วยการขับช่วยคนขับก็จะเป็นระบบการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์จุดบอด หรือว่าระบบช่วยเบรกการถอยหลังอะไรเงี้ยเราสามารถตั้งได้จากหน้าจอตัวนี้เลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวรถยนต์ ตัวนี้ก็สามารถตั้งได้จากในหน้าจอ Sync 4ของเราได้เช่นกันนะคะ ก็จะมีหน้าต่างที่ปัดน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยก็คือระบบล็อกรถอะไรเงี้ยค่ะ สามารถตั้งได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นทั่วไปก็จะเป็นตั้งทั่วไปสำหรับตัวรถไม่ว่าจะเป็นตั้งภาษาอุณหภูมิหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทั่วไปเนอะของหน้าจอ Sync แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอของหน้าจอเนี้ยเราสามารถตั้งความสว่างอัตโนมัติหรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ย่อได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นตัวนาฬิกานั่นเอง ก็สามารถตั้งเวลา แล้วก็ระบบการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหรือว่าการแสดงผลแบบไร้สายนะคะ หรือว่าการจัดการเครือข่าย Wi-Fi ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ ก็จะมีการอัปเดตระบบนะคะ มีแอปในมือถือ ระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้ก็จะมีให้นะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ระบบการสั่งงานของ Ford ก็คือสั่งงานด้วยเสียงนั่นเองสำหรับตัวนี้ มีมาให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟแต่งห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับแต่งได้นะคะ ความสว่างความอะไรอย่างเงี้ยสามารถเลื่อนได้นะคะ เรากลับมาที่รีเซ็ตเหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวนัทขอย้อนกลับมานิดนึงนะคะสำหรับลูกค้านะคะ หลาย ๆ ท่านถามมาว่าทำไม กระจกพับนะคะทำไมรุ่นนี้พับได้ทำไมรุ่นนี้พับไม่ได้จริง ๆ แล้วมันสามารถตั้งได้จากหน้าจอ Sync นี้ด้วยนะคะ ก็คือเราแค่มาที่ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือมาที่รถยนต์ แล้วเราก็ไปที่ตรงนี้เลย มันจะมีคำว่ากระจกใช่ไหมคะ กดเข้าไปตัวนี้มันก็จะเขียนว่ากระจกพับอัตโนมัติหรืออะไรเงี้ย ก็คือมันสามารถตั้งได้จากหน้าจอนั่นเองก็หายกังวลเลยนะคะ บางทีลูกค้าอาจจะสงสัยว่าทำไมเราออกรถรุ่นนี้ทำไมมันพับกระจกไม่ได้อะไหนบอกว่าพับอัตโนมัติก็คือมันสามารถตั้งได้นั่นเองค่ะ ค่ะ และต่อมานะคะนัทจะพามาใช้งานนะคะ ก็คือใช้งานฟีเจอร์คำสั่งเสียงนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะแน่นอนอย่างที่นัทบอกเลยว่าเขาเป็นหน้าจอ 12 นิ้ว คันนี้ไม่ต้องสั่งเสียงผ่าน Siri นะคะ คันนี้สามารถสั่งเสียงผ่านรถ Ford ของเราได้เลยค่ะ เป็นคำสั่งเสียงภาษาไทยที่ใช้งานได้ง่าย ๆ มาก ๆ เลยนะคะสำหรับคันนี้ มันก็จะมีปุ่มนะคะ ก็คือเป็นปุ่มคำสั่งเสียงก็คือจะมีอยู่ตรงพวงมาลัยนั่นเองนะคะ ก็จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีรูปปากคนมีเสียงอยู่นะคะสำหรับตรงนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของลำโพงคำสั่งเสียงที่เขาจะได้ยินเราจากตรงไหน เขาจะได้ยินเราจากตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีตัวลำโพงเล็ก ๆ อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนัทจะลองฟีเจอร์คำสั่งเสียงให้ฟังนะคะ เดี๋ยวนัทจะเริ่มด้วยการ ปิดแอร์แล้วก็ปิดวิทยุก่อนเลยนะคะ ตัวนี้วิทยุนัทปิดอยู่แล้วนะ แล้วเดี๋ยวนี้อันนี้นัทจะปิดในเรื่องของแอร์นะคะอ่ะอันนี้แอร์เราปิดเรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้นสถานะอยู่ที่หน้าจอนะคะ ว่าปิดสองฝั่งเลยเห็นไหมคะ แล้วนัทก็จะเริ่มคำสั่งเสียงของนัทละนัทก็จะกดตรงนี้ไป1ทีนะคะ เปิดแอร์ 25 องศา
ตั้งอุณหภูมิเป็น 25
เวลาเราพูดไปนะคะ เขาก็จะรับคำสั่งเสียงเรานะคะ แล้วเขาก็จะเปิดให้เราอัตโนมัตินะคะ มันก็จะมีคำว่า 25 องศาตรงนี้เท่ากับรถคันนี้นะคะ แอร์มีความเย็นนะคะ อยู่ที่ 25 องศานั่นเองค่ะ และอีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวนะจะลองสั่งคำสั่งเสียงนะคะ ในเรื่องการเปิดวิทยุนะคะ ก็เปิดที่เดิมเลย แล้วก็มากดตรงนี้นะคะ ที่เดิม เปิดวิทยุ เห็นไหมคะ มันก็จะเปิดให้เราเรียบร้อยเลย ก็จะเป็นคลื่นที่เราใช้นะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ อยากฟังคลื่นอื่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถนะคะพูดคลื่นวิทยุนะคะ เป็นตัวเลขได้เลยนะคะ เขาก็จะ แพลนแล้วเขาก็จะลิงก์ไปของเขาได้เองนะคะ ก็จะเป็นคลื่นที่เราต้องการนั่นเองค่ะ นัทมองว่าตัวนี้นะคะ มันช่วยระบบการขับขี่ลูกค้าได้ดีมากนะคะ เวลาลูกค้าขับขี่อยู่นะคะ มัวแต่ก้มหาคลื่นหาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยนัทถือว่ามันโอเคมากๆ แล้วก็ดีมากๆนะคะ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงไปเลย เราจะได้ไม่ต้องก้มไม่ต้องมองอะไรเงี้ย เราก็ขับรถของเราไป มันก็ลดการเกิดอุบัติเหตุได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับตัวนี้เนาะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปการใช้งานนะคะ เบื้องต้นของหน้าจอ Sync 4 คันนี้นะคะ อันนี้คือการใช้งานแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ อยากให้นั้นเจาะลึกรีวิว หรือว่า เรื่องของจุดการใช้งานแบบจุดที่ลูกค้าต้องการนะคะ พี่สามารถคอมเมนต์นะคะ ได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวนัทจะทำคลิปให้ความรู้เพิ่มเติมให้นะคะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย